ก็กรับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท,ท่านกันด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาช่ในเกม e f o ฟุตบอล2024กันเลยนะครับผม<อ>มาครับก็หลังจากดีแล้งนะครับผมก็ได้ทำการทำเกมแล้วก็ขึ้น D1 ใหม่นะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ D2 นะผมก็เล่นมาประมาณน่าจะ 30กว่า40เกมได้แล้วมั้งครับประมาณนี้แหละนะแล้วเราไปดูกันดีกว่าทีมที่ผมสุ่มเจอเนี่ยเขาจะตึงหรือเปล่านะครับอืหือดีหนึ่งทั้งนั้นเลยเหรอออคือต่างคนต่างกันแย่งกันขึ้นดีหนึ่งนะครับช่วงนี้ก็มีทีมตึงกันทั้งนั้นนะครับเรามาดูฝั่งตรงข้ามดีกว่าอือหือนำทัพด้วยฟนโด,ดตอเลสคู่กับเอ็มปัปเป้นะครับผม ส่วนกลางลุกนะครับเป็นของทางด้านของแบตซี่แล้วก็จุดเบดี้แฮมนะครับเออเอาฟาสไปเค้นเบาเออมาเล่นซ m เแบบนี้ก็ได้ด้วยเหรอทุกคนใครเคยเล่นบ้างคอมเมนต์หน่อยนะครับเอ,อมาครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตำแหน่งก่อนเพราะว่าน่าจะเอาซอนมาปั่นดีก่อนเนอะอ่าจะได้ผมว่าขอ,อาซอนมาไว้ตรงนี้เอา

Cette affiche tient déjà toutes tout ses promesses. Eh, non, c'est pas vrai. C'est une affiche. profité. pas possible. bien vu. Ah, c'est intercepté. Oui, il a bien anticipé. Erwin. Euh, oui, bonne intervention. Ça, ça pouvait créer bon le danger. C'est joué long. C'est intercepté. Quelle bonne lecture. Oui, très bonne bon anticipation. Ça peut partir ah, en bout. ตอจังหวะจะหาเข้าขวาเออไม่ได้ทุกคนปิดมาเดิมอ่าหังดัดได้อยู่ที่บาโจเอซีเซีจะส่งให้กับเอออืัไม่ได้ทุกคนโยนมาที่คันตัวหน้าลองเขินเน้ลองยิงไกลลูกนี้ยังติดมันเดิมหลที่เอวินโหนเข้าไปข้างในที่บาโจก็ยังหนุนไม่ได้นะครับบอลนลื่นไปหลังมาดินี่แทงมาที่กับอารีซี่ส่งให้กับเอวินนะครับผมโวนมา

Quelle puissance dans la frappe, c'est rare de voir ça. Quelle puissance, c'est merveilleux. Allez l'arrêter celle-là, Tiago. Ils sont tous là, ils sont chargés de nous Oh, ils ont maintenant. Quand on laisse un joueur démarquer comme ça, on s'expose à une sanction immédiatement. Mais la défense est trop statique Les gars, on un peu nous. Et deux trois, il est inarrêtable aujourd'hui. Il est vraiment irrésistible en mmh. ce mmh. moment. On dirait qu'il a marqué sur mmh. chacun mmh. de ses ballons. Deux buts d'avance, c'est confortable Demain sur le papier, mais la beauté du foot, c'est justement ça. On ne sait jamais ce qui va se passer. Duel un duel gagné, ballon récupéré. Il cherche la, la profondeur. ลงลส่งให้อืมจะไม่ผ่านดีอืมเตไปนี่มันจะหนาเตือนัล้วเนี่ละาข้างหลังแล้วโยนมาลุงนี้ฝรั่งฝรั่งฝร่งฝรั่งีรั่งฝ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 รัรั่งฝรั่งฝร่งฝรั่่งั่รร่งังฝรันีร่งห่่รังรั่่่่ฝัรั่่ังเล่น C'est dit, pour moi, j'ai pas vu le temps passer désormais. Les entraîneurs rentrent là-dessus. Le gardien n'avait aucune chance, il n'a rien à se reprocher. Mais revoilà dans le match. Ils sont dans un gros temps fort. Attention, ça pourrait faire très très mal. C'est intercepté. Quelle bonne lecture. On est à l'audacité.

อัฟานเป็นเช่นเปลี่ยนกับมาลดีนี่กับแม้อืมนีตัวแล้วจะเปลี่ยนฮูเน็ตก็ยังไงอยู่ฝั่งตรงข้ามเขาจะเปลี่ยนไหมไม่น่าจะเปลี่ยนนะครับน่าจะใช้แผนเดิมนะฝั่งตรงข้ามโอ้ <5. S 1> แค่น,นี้เขาก็ตื่นแล้วไงเซนต์จะเลียนเปลี่ยนอันปาราก

คอรัเที่์มา์ é g o c i l e องตมามติดตามติดามติดตามตดานติามติดามมมามลมติคตามตัดตังดได้ายู่ที่มดตมตนทา่จิดตาทดมดามต่ดามตเดตาามติดตมตดตดีานติดตาเขามติดตามิามตรดมเาดามติามตามาดิมาาิติาดา il n'a pas réussi à faire de différence dans les zones décisives aujourd'hui. Les adversaires savent que c'est lui le danger, alors ils essaient de le priver de ballon. C'est une tactique qui marche plutôt bien, techniquement. Le ballon circule bien, techniquement c'est soyeux. dégagé très loin. La bonne sortie du gardien. Pas le temps de se lamenter, c'est la la déjà récupéré. C'est joué dans l'espace. Dans l'espace, ils ne se sont pas compris. Ils ont été la différence sur cette action. Ouverture lumineuse นี่เฮอร์เนตาำได้าปทำที่ส่อนซ่วนให้กับนิจจุดไปแล้วใช้กลงเดียวใช้กองเรียวยิงสวนนี่เรียบร้อยครับยิงลูกีกแบด้วยนะครับนวทีกขาสุดเมื่ัช่วงทศนิยมทักไปเมื่อวานนี้ผมจะบอกเลยการทำค้ามี่อเนส่องในเกมนี้แม้จะยังมีนองทีม L'interception bien sûr, oh voilà le coup de sifflet final, c'est fini, c'est vraiment une victoire tactique, une magnifique, magnifique de leur pari, ils étaient menés dans cette uh, rencontre et ils ont réussi à, à totalement revenir tôt au, tôt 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 au tôt score, tôt. Tôt. bravo à eux, Rummenigge qui reçoit le trophée d'homme du match, bravo, c'est mérité, tout s'est joué dans les derniers instants de cette rencontre, c'était une soirée comme on ne pas. เออยังดีครับทุกคนบวก3-4อยู่นะครับสุดยอดครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดซับสไครต์ให้พี่ด้วยเจอกันคลิปหน้า Nice